สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ พบกันตอนเที่ยงๆนะคะทุกคน บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนกำลังจะตกอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนก็คงจะตกทั่วถึงกันเนาะ โบราณเขาบอกว่าฝนกำลังเทครัวค่ะ เพราะว่าจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ พี่นาก็พามาชมเป็ดบาบารี่ของพี่นาค่ะ แล้วก็ชมไม้ประดับบ้างอะไรบ้างเนาะ ฝนตกแบบนี้เนาะก็สดชื่น อดที่จะเก็บภาพและบรรยากาศมาให้ชมกันไม่ได้เลย ไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ จริงๆแล้วนะพี่นาอยากให้ฝนโปรยปลายมาเบาๆแบบนี้นะตลอดไปเลย เพราะว่าต้นไม้เขาสวยงามมากๆค่ะ เวลาได้น้ำฝนเนาะไม่อยากให้ฝนหายไปเลย แต่ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ก็ หมดฤดูฝนแล้วก็ต้องดูแลกันไปนะรดน้ำยังไงก็ไม่สวยเหมือนเวลาได้น้ำฝนเนาะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ชมเพลินค่ะทุกคน ลูกเป็ดของพี่นาก็กำลังโตค่ะ เขาชอบกินหญ้าขนมากๆเลย พี่นาก็ไปตัดหญ้าขนหลังบ้านมาให้เขานะคะ กินไปนอนไปค่ะทุกคน ผักปลอดสารนะคะ ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ ลดต้นทุนในการเลี้ยงด้วย อันนี้ไข่เป็ดค่ะ พี่นามาเก็บไข่เป็ดนะทุกคน เพราะว่าพี่นาไม่อยากให้เขาเป็นลูกเป็ดอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามันเยอะนะคะ ข้าวเปลือกก็แพงเนาะ เออ พี่นาก็ ซื้อแบบว่าเดือนถึงหลายตังค์เหมือนกันนะคะ ก็อยากจะ save save หน่อยนะคะ ช่วงนี้เนาะ อะไรอะไรก็แพง ไข่ก็แพงนะ ก็ขอแบ่งไข่ไปกินก่อนละกันนะคะทุกคน ไข่ฟองโตโตค่ะ แล้วก็ไม่คาวด้วยนะ พี่นากินไข่เป็ดบาบารี่ได้นะคะ แต่กินไข่เป็ดไทยไม่ไม่ได้เลยนะ พี่นากินไม่ได้นะคะ พี่นาว่ามันคาวแรงนะทุกคน นี่ก็ได้ไปอีกหลายฟองเหมือนกัน บรรยากาศในเล้าเป็ดค่ะทุกคน ทำความสะอาดทุกวันค่ะ ไม่มีกลิ่นที่จะแบบว่าสกปรกเนาะ เพราะว่าแดดทั่วถึงนะคะ เจ้ามังมีก็เสียงดีเหมือนเดิมนะคะ เห็นยายไม่ได้ ตะโกนเรียกพวกพ้องใหญ่เลยยายมาแล้ว ยายมาแล้ว สงสัยจะมาลักไข่เราแหละ แน่ ฟ้องฟ้อง <laughs> พูดไปเนาะ เนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยพี่นาชอบชอบค่ะ อันนี้เขาอิ่มกันแล้วนะทุกคน อิ่มค่ะ อิ่มทั้งข้าวเปลือก อิ่มทั้งหญ้านะคะ ทั้งผักโน่นนี่นั่น ก็เดินไปเดินมา ก็เหวี่ยงให้ตลอดเลยนะทุกคน เขาเริ่มนอนกันแล้วล่ะ เดี๋ยวจะให้อาหารอีกทีก็จะเป็นช่วงสามโมงเย็นนะคะ อันนี้เจ้าบุญรอดของพี่นาค่ะ ดูดูมอง ดูมันมอง อือหือ ไอ้ลูกเป็ดขี้เหร่เอ้ย จะบอกว่ามันผลิตลูกได้ดีจริงๆค่ะ ลูกบุญรอดที่ตัวใหญ่ทุกตัวนะคะ โน่น โน่นก็ นั่นก็ นั่นก็พ่อเป็ดนะ แต่สู้บุญรอดไม่ได้นะคะ หล่อซะไม่มี ดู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  ดูนักเลงด้วย ดูเดิน อันนี้แม่เป็ดนะ สวยสวยค่ะ พี่นาแพ้ความขาวของเป็ดบาบารี่เนี่ย ที่ถึงเลี้ยงได้เยอะขนาดนี้นะทุกคน ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ข้าวเปลือกราคาลงอีกนิดนึง พี่นาอาจจะขยายต่อนะทุกคน มีเยอะเขาก็จะกินกันไม่ทั่วถึงเนาะ เราก็ไม่รู้เขาด้วย ก็ save save ไว้หน่อยนะ ช่วงนี้อะไรก็แพงแพงนะคะ เออ เออ อือหือ เสียงดีจัง ต้นไม้ก็งาม มีความสุขค่ะ พี่นาก็เติมน้ำใส่กระมังให้เขาเล่นกันได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะคะ กลางคืนก็จะมีติดไฟไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เขากินแมลงได้ด้วยนะทุกคน จ้ะ ก็เป็นคลิปให้ชมเป็ดชมสวนนะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้คงจะมีความสุขบ้างนะคะสำหรับคนที่รักเป็ดบาบารี่เหมือนพี่นาเนาะ เลี้ยง เลี้ยงไว้กินไข่ก็ดี เลี้ยงไว้ขายก็ดี ดีหมดทุกอย่างเลยนะ ไปขายเป็นลูกเป็ดก็ได้นะ พ่อพันธุ์เป็ดก็ได้ จ้า สวัสดีจ้า และพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ